สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดาราคนแรกที่กล้าเดินออกมาเปิดโปง เจอแรงกดดันสารพัด อาย วราไพริน เป็นคนแรกๆที่กล้าเดินออกมาเปิดโปง เรียกร้องความเป็นธรรมอยู่ข้างประชาชน เรียกว่าหลังจากเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี เปิดเผยรายชื่อนักแสดงที่เอี่ยว และมีคนในวงการตกเป็นผู้เสียหายจำนวนมากแต่ไม่ไปแจ้งความ และเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ตกเป็นผู้เสียหายสำหรับนักแสดงสาว อาย วราไพริน หรืออาย สงครามนางงาม ออกมายอมรับอย่างไม่อายว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายคนแรกๆ ล่าสุด สิบสี่ กันยายน เจ้าตัวโพสต์ ไอ จี ถึงเรื่องนี้ หลังถูกถามเข้ามาเยอะว่ามีดาราคนไหนเกี่ยวข้องอีกบ้าง สาวอายเผยว่าส่วนตัวทำหน้าที่จบแล้ว และในมุมของตนขอแบ่งดารานักแสดงที่เล่น Forex ทรี ดี เป็น สาม กรณีคือ หนึ่ง เป็นเหยื่อ สอง รู้เท่าไม่ถึงการ สาม เป็นผู้ร่วมขบวนการ พลาดเพราะความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจ ขออนุญาตตอบสื่อทุกสื่อตรงนี้ในประเด็นเรื่อง Forex ทรี ดี อายได้มีการทำหน้าที่ของอายจบแล้ว คือแจ้งความต่อรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมและ ดี เอส ไอ ทำหน้าที่ของเขาต่อเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมา หลายๆสื่อหรือเพื่อนๆทยอยสอบถามว่าดาราท่านไหนเกี่ยวข้องอีกบ้าง อายคงตอบแทนเจ้าตัวเขาไม่ได้ มันมีทั้งเหยื่อและผู้พลาดไปอยู่ในกลุ่มที่ร่วมกระบวนการ อาจจะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ในมุมของอาย อายแบ่งดารานักแสดงที่เล่น Forex ทรี ดี เป็น สาม กรณี หนึ่ง ดาราที่เป็นเหยื่อเหมือนกัน คือคนที่เล่นแล้วเสียหาย สอง ดาราที่เป็นเหยื่อแล้วแนะนำต่อ คือคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ สองเคสนี้ ถ้าพร้อม อายเชื่อว่าเขาจะออกมาพูดเองค่ะ สาม ดาราที่เป็นผู้ร่วมขบวนการคือคนที่เล่นและมีการรับเงิน Thank you จากทีมบริหารของ Forex อันนี้อยู่ที่เจตนาตอนแรกเลยว่ารับเงินเพราะรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไร แต่อายเชื่อว่าทุกคนที่พลาด พลาดเพราะความน่าเชื่อถือ พลาดเพราะความไว้วางใจ สองข้อนี้เลยทำให้คนนับพันนับหมื่น ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน และยังมีแชร์ลักษณะนี้ที่กำลังจะสร้างปัญหาให้สังคมไทย ขอให้ทุกคนโปรดระวังใจของตัวเองว่าจะต้านทานความโลภได้แค่ไหน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ